1, 2, 3.
เดี๋ยวนี้ YouTube มันหาตังค์ได้ ทุกคนก็รู้ ใครๆก็รู้นะ สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะ แต่ที่ไม่รู้คือคุณรู้หรือเปล่าว่ามันทำยังไงเนี่ยทำยังไงถึงมันจะได้ตังค์อ่ะรีบจะบอกนะนี่ โอเค อ่ะนี่พูดกันแบบสดๆเลยนะแชร์ประสบการณ์นะบังริดก็สร้างรายได้ได้เลยนะอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะไม่อยากจะโม้มาก ผมบังริดหรือ Ridshare นะครับขั้นตอนแรกนะครับบอกเลยคือสร้างบัญชี YouTube ก่อนถูกไหมสร้างบัญชี YouTube ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นครับก็อัพวิดีโอของเราเนี่ยขึ้น YouTube นะแต่ว่าต้องเป็นวิดีโอที่มันดีๆหน่อยนะให้มันแบบคนเห็นปุ๊บแล้วคนอยากจะกดติดตามนะครับคนอยากจะกดติดตามเราสร้างรายได้ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำวิดีโอไม่ดีนะฮะแบบคนเปิดปุ๊บปิดเปิดปุ๊บปิดอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดสร้างรายได้ได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าหลังจากที่เราสร้างช่องแล้วนี่ใช่ไหมครับอัพโหลดวิดีโอไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะครับเราต้องผ่านกฎ2เกณฑ์กฎ2กฎนะฮะของ YouTube ก่อนนะครับก็คืออะไร 1. การดูวิดีโอในช่องของคุณเนี่ยต้องให้ครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับในระยะเวลา 1 ปีนะฮะก็คือนับตั้งแต่วันเนี้ยไปย้อนไปอีก 364 วัน 365 วันนะฮะให้ได้ 4,000 ชั่วโมงนะครับถึงคุณจะผ่านกฎเกณฑ์ข้อที่ 1 กฎเกณฑ์ข้อที่ 2 คือ คุณต้องมีผู้ติดตามให้ครบ 1,000 นะครับจริงๆอ่ะผู้ติดตามครบ 1,000 มันทำได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนบอกผมปั๊มเอาก็ได้ครับพี่ปั๊มเอาก็ได้ครับบางนิดเดียวเองแป๊บเดียวเองครับก็ใช่นะครับแต่ว่าการปั๊มมาเนี่ยนะครับมันก็ได้มาก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ยั่งยืนนะฮะเพราะว่าเราก็อาจจะต้องปั๊มเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าวิดีโอเราไม่ดีจริงครับปั๊มผู้ติดตามมาเป็นแสนเป็นล้านก็ตามเหอะมันก็ไม่มีคนดูนะครับในช่องของเราหลังจากที่ว่าสมมตินะฮะเราทำผ่านหมดแล้วทั้ง2กฎเกณฑ์ก็คือเหมือนของบังริดเนี่ยบังริดทำผ่านกฎเกณฑ์ผู้ติดตามครบ 1,000 ผู้ชมดูแล้ว 4,000 ชั่วโมงนะครับในระยะเวลา 1 ปีนะฮะเดี๋ยวมาแชร์กันเลยนะครับวิธีการทำนี่คือตอนแรกนะครับบังริดเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วเนี่ย 4-5 ปีที่แล้วนะครับอัพไป 4-5 คลิปนะฮะช่วงนั้นคนทำ YouTube ยังไม่เยอะนะครับพอคนทำ YouTube ยังไม่เยอะเนี่ยบังริดก็ทำยังไงก็อย่างน้อยมันก็มีคนดูอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นตอนที่ว่าทำใหม่ๆครับนะบังริดเนี่ยเรียกว่า SEO นะครับหาค้นหา keyword นู่นนี่นั่นครับเพราะว่าจะได้แบบทำแล้วเนี่ยมันจะได้ติดนะครับเวลาคน search เนี่ยเจอของบังริดแน่นอนครับอะไรเงี้ยนะบังริดก็เลยพยายามจะหาคำ keyword นู่นนี่นั่นนะครับมาอัพแต่ละคลิปช่วงแรกๆนะครับนะถ้าใครย้อนกลับไปดูนะครับคลิปของบังริดเนี่ยคนดูหลักหมื่นเลยนะหลักหมื่นวิวเลยนะช่วงนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคนทำยังไม่เยอะเท่าตอนนี้นะครับช่วงนี้โอ้โหบูมมากคนทำอย่างเยอะครับช่วงนั้นบังริดเรียนมหาลัยอยู่ก็ไปทำทำทำปุ๊บก็หลังจากนั้นก็อะไรฮะก็หยุดครับเพราะว่ามันอยู่ขั้นตอนของปี4นะฮะก็ทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นก็หยุดเงียบหายไปเลยหลังจากนั้นไปทำงานอะไรนะเพิ่งกลับมาทำได้ไม่กี่เดือนนะครับถ้าทุกคนย้อนไปดูเนาะจะเห็นว่าช่วงนั้นบังริดเนี่ย มีผู้ติดตามครบแล้ว 1,000 พันกว่าแล้วแต่ว่าสิ่งที่บังริดยังขาดอยู่ก็คือการทำให้มีผู้ชมดูวิดีโอของบังริดเนี่ยครบ 4,000 ชั่วโมงสิ่งที่บังริดทำคืออะไรครับก็คือการ stream ครับนะฮะเราจะ stream อะไรก็แล้วแต่เราก็ stream ทุกๆวันเลยฮะบังริด stream อยู่ประมาณเดือนหนึ่งมั้งเดือนกว่าๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ผ่านชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ stream เนี่ยโอกาสที่จะผ่านน้อยมากถ้าคลิปวิดีโอเราไม่ดีจริงนะริดบอกเลยริดกล้าการันตีเลยว่าถ้าวิดีโอเราไม่ดีไม่ work จริงครับนะฮะคนไม่ดูอะครับเหมือนอย่างริดเนี่ยนะฮะริดบอกเลยว่าถ้าริดทำได้ทุกคนทำได้เพราะว่าริดเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ตัดวิดีโอไม่เก่งนะครับพยายามเรียนรู้เรื่อยๆนะแล้วก็ตัดวิดีโอไปเรื่อยๆเนาะก็ตัดมันก็พอได้บ้างนะครับถ้าตามที่ทุกท่านดูตอนนี้นะก็ตอนนี้ก็ถือว่าฝีมือการตัดวิดีโอก็มีหรือดีขึ้นมาบ้างแล้วเนาะก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยบอกเลยว่ามันท้อมากนะครับช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหไม่มีคนดูนะฮะเป็น บอกว่าเอ้ยงั้นก็ต้องวันนี้ก็เลยคิดว่าการ stream เนี่ยนะฮะจะทำให้คนดูเยอะนะครับไม่ใช่ว่า stream ปุ๊บคนดูเราเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะครับหมายถึงว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยสมมุติว่ามีคนดูเราแค่1คนนะครับแต่ว่าถ้าเรา stream 3ชั่วโมงนะครับคนดูคนคนนั้นนะดูเราสมมุตินะฮะเขาดูแค่ชั่วโมงเดียวคืออย่างน้อยเราได้1ชั่วโมงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราทำคลิปเนี่ยหรือทำวิดีโอเนี่ยแล้วคนดูเราไม่ถึง10นาทีนะฮะหรือมีคนดูเรา100คนก็จริงแต่ว่าคนทั้ง100คนที่เข้ามาดูดูประมาณ10วิอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ครบชั่วโมงอยู่ดีถูกไหมครับแต่เรา stream มันก็มีโอกาสถึงนั่นเองนะครับโอเคนี่อ่ะเวิร์นเวิร์ไปเยอะนะฮะออกทะเลไปเยอะแล้วอ่ะ2ข้อคือผู้ติดตามครบ 1,000 คน 2 คือทำวิดีโอให้คนเนี่ยดูคลิปของเราเนี่ยครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับภายในเวลา 1 ปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอทำเสร็จมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เรากดสร้างรายได้ก็คือเราก็กดไปปุ๊บมันก็จะเด้งให้เราเนี่ยไปสมัคร Google AdSense ครับพอเราสมัคร Google AdSense ปุ๊บเราก็กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วรอประมาณ 1-3 วันนะครับพอรอ 1-3 วันปุ๊บเนี่ย Google AdSense มันก็จะส่งหรือว่าทาง YouTube เนี่ยจะส่งมาให้เรา confirm หรือว่าจะบอกเราว่าเนี่ยเราสมัคร Google AdSense ผ่านไหมนะครับถ้าเราสมัครไม่ผ่านเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยครับว่าไปสมัครช่องใหม่นะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะพูดจริงๆนะให้ไปสมัครช่องใหม่เลยนะครับเพราะว่าโอกาสที่คุณจะผ่านคุณไม่มีแน่นอน <laughs> เพราะว่าคุณอาจจะติดอะไรปัญหาอะไรเนี่ยนะแนะนำคือให้ไปสมัครช่องใหม่ครับแต่อาจจะเสียดายชั่วโมงนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราทนทำไปแล้วเราไม่ได้อะไรเลยเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะแบ่งปันเฉยๆเราไม่ต้องการเงินแต่ว่าถ้าคุณคิดอย่างนั้นคือคุณคงไม่สมัคร Google AdSense ถูกไหมแต่ถ้าคุณอยากหารายได้คุณก็ต้องไปสร้างช่องใหม่ก็อาจจะลบช่องทิ้งแล้วก็เอาวิดีโอนั้นโหลดมาปุ๊บแล้วก็ไปอัพโหลดช่องใหม่ก็ได้นะครับโอเคเมื่อกี้พอสมัคร Google AdSense เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าสมมุติว่า Google AdSense เนี่ยตอบตกลงแล้วว่าเอ้ยบางทีผ่านแล้วนะผมก็ทำช่องเรื่อยๆทำวิดีโอมาเรื่อยๆปุ๊บนะครับแล้วก็โฆษณามันก็จะขึ้นตามวิดีโอของเรานะครับถ้าวิดีโอเนี่ยมีความยาวไม่เกิน8นาทีนะฮะโฆษณามันก็จะขึ้นแค่ต้นคลิปบ้างท้ายคลิปบ้างแค่นี้นะครับ2ที่แต่ถ้าสมมุติว่าวิดีโอเนี่ยเกิน8นาทีเป็นต้นไปเนี่ยโฆษณามันก็จะขึ้นช่วงต้นคลิปท้ายคลิปแล้วก็ระหว่างคลิปด้วยแล้วคือช่วงกลางคลิปอะไรเงี้ยนะมันก็จะขึ้นแทรกมาเรื่อยๆนะฮะยิ่งจำนวนนาทีเยอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้โฆษณาเราขึ้นในวิดีโอของเราเยอะนะครับแต่ว่าถ้าโฆษณาเยอะมากก็จะทำให้คนดูเบื่อและไม่ชอบนั่นเองนะครับก็พยายาม balance ด้วยละกันเนาะแต่ว่ามันก็สามารถปรับแต่งได้ไงถูกไหม ถ้าคนที่ว่าอัพโหลดวิดีโอมากกว่า8นาทีขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเอาวิดีโอคั่นกลางตรงจังหวะไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะครับนะเพื่อที่จะทำให้คนดูเนี่ยอยากดูวิดีโอของเรานั่นนะครับและก็ไม่น่าเบื่อด้วยพอวิดีโอผ่าน Google AdSense ปุ๊บโฆษณาขึ้นในวิดีโอเราปุ๊บแล้วเราก็อะไรครับสะสมยอดรายได้จากค่าโฆษณานี่ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะช่วงแรกๆก็จะเห็นว่ามันเหนื่อยนิดหน่อยเนาะกว่าจะขึ้นแต่ละดอลลาร์อะไรเงี้ยฮะก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าคลิปเราเนี่ยถูกใจนะครับเพื่อนๆนะฮะเราก็ขึ้นเร็วนะครับพอเราทำครบ10ดอลลาร์นะครับจะมีรหัส PIN นะครับเป็นซองจดหมายส่งมาจากนู่นเลยครับนะฮะส่งมาจากต่างประเทศส่งมา YouTube อเมริกาเลยเนาะส่งมาให้เราครับใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์นะครับจะเป็นรหัส PIN 6 หลักนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปกรอกที่ Google AdSense อีกทีหนึ่งเนาะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยไม่ได้ก็สามารถขอใหม่ได้ 3 ครั้งเนาะถ้าหากว่าไม่ได้อีกก็ให้ส่งบัตรประชาชน หรือจะมีการส่งอีเมลเพื่อให้ยืนยันแทนอะไรเงี้ยเนาะนั้นก็ค่อยมาสอบถามมาอีกทีก็ได้นะครับหรือว่าหาในเน็ตเอาก็ได้นะครับเขามีก็ทำเยอะแยะเนาะหลังจากที่สมมตินะฮะเราได้ PIN มาเรียบร้อยแล้วกรอกข้อมูลใน Google AdSense ครับกรอกรหัส PIN เนาะรหัส PIN นี้ก็คือเป็นรหัสยืนยันนะฮะว่าเรามีตัวตนจริงๆนะและหลังจากนั้นครับพอเรากรอกรหัส PIN เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วในจังหวะเดียวกันถ้าสมมุติว่าเราครบ10ดอลลาร์นะฮะเราก็ต้องครบแล้วดิเพราะว่าถ้าเราได้รหัส PIN แสดงว่าเราครบแล้วถูกไหมแล้วหลังจากนั้นครับในระบบ Google AdSense เนี่ยของ YouTube เนี่ยครับจะมีให้เราใส่บัญชีธนาคารครับเพื่อเอาไว้รอรับเงินนั่นเองครับนะฮะใส่ไปเลยนะฮะบัญชีธนาคารหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีคำถามว่าเอ้ยบังริดแล้วใส่บัญชีธนาคารอะไรล่ะเอ้าบัญชีธนาคารของไทยเลยครับไม่ต้องไปสมัครของต่างประเทศเนาะใส่บัญชีสมมติว่าคุณมีกสิกรคุณก็ใส่กสิกรคุณมีไทยพาณิชย์คุณก็ใส่ไทยพาณิชย์คุณมีกรุงไทยคุณก็ใส่กรุงไทยไปเลยเนาะเพราะว่ามันจะมีให้เลือกอยู่แล้วว่าไปธนาคารอะไรเงี้ยเนาะนะครับพอเข้าใจนะโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเรื่อยๆทำวิดีโอไปเรื่อยๆครับพอ10ดอลลาร์50ดอลลาร์70ดอลลาร์จนถึงครบ100ดอลลาร์นะฮะถ้าครบ100ดอลลาร์ปุ๊บเนี่ยก็จะโอนเงินมาให้เรานั่นเองนะครับรอประมาณไม่เกิน5วันนะฮะเดี๋ยวของมาริดเนี่ยรอก่อนนะครับก้อนแรกเขากำลังโอนมานะครับแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเขาโอนมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาริดก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งหรือแชร์ประสบการณ์อีกทีหนึ่งเนาะว่าการได้เงินก้อนแรกจากการทำ YouTube ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยเป็นยังไง โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะนะหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะยังไงก็ทำแล้วนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับนะเพราะว่าท้อนั้นมีไว้ให้ลิงถือครับ นะคนอย่าไปถือท้อดิครับโอเคไหมตามนี้นะถ้าว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะฮะก็ถามบังริดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่ามาที่แชทเพจก็ได้ครับเพจ Facebook นะฮะชื่อว่า Ridshare ครับหรือว่า Ridshare Channel ครับผมมี2เพจเนาะเพจ Ridshare กับ Ridshare Channel นะครับก็สามารถถามเพจไหนก็ได้นะหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมเลยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บบอก